สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูริญญ์รวี อัครสิทธิรุจน์ค่ะ รับผิดชอบการสอนออนไลน์รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป.5 นะคะ สำหรับนักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะ ทุกครั้งก่อนเรียนนะคะ ขอย้ำว่าอย่าลืมเช็คชื่อนะคะ โดยกดไปที่ลิงก์ตามที่คุณครูอัพให้นะคะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ป.5 เราจะเรียนด้วยกันวันพุธช่วงเวลาบ่ายโมงถึง บ่าย 2 โมงนะคะ เหมือนอย่างที่ภาพหน้าปกเมื่อหนู เข้ามาแล้วนะคะ ให้หนูกดที่หน่วยการเรียนรู้ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วกดที่หน่วยการเรียนรู้ เมื่อหนูเข้ามาหน่วยการเรียนรู้แล้ว หนูก็จะพบหัวข้อต่างๆนะคะ เช่น ตารางเรียนออนไลน์ก็จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับว่าสัปดาห์ไหนเรียนอะไรนะคะ ผ่านมาแล้วชุดการสอนที่ 1 ซึ่งเราเรียนไปครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเจอชุดการสอนที่ 2 นะคะ นักเรียนก็ดูขั้นตอนจากในนี้ได้เลย เข้ามาปุ๊บ ก็กดลิงก์เช็คชื่อไปก่อนเลยนะคะ เมื่อหนูเช็คชื่อเสร็จแล้วให้หนู ทำใบความรู้ โทษค่ะ ศึกษาใบความรู้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาใบความรู้แล้ว อ่านจบแล้วอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจน ก็ให้นักเรียนศึกษาคลิปประกอบกันไปนะคะ และเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วนักเรียนจะสามารถทำใบกิจกรรมได้นะคะ และเมื่อหนูทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วให้หนูทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ ซึ่งอยู่ในชุดการสอนที่คุณครูได้แจกไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติบางคน เข้ามาที่หน้าการพูดคุยปุ๊บ ก็จะเห็นดังลิงก์ที่คุณครูแชร์ไว้จะทำตามขั้นตอนเหล่านี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ นี่มีอีกหัวข้อนึงที่คุณครูอยากจะแนะนำคือหัวข้อโพสต์ยอดนิยม ซึ่งในมือถือจะดูง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้คุณครูจะรวบรวมไว้แล้วนี่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าใบความรู้มี2เช็คชื่อมี2ใบกิจกรรม หนูแทนที่หนูจะกดตามขั้นตอนตรงนี้อาจจะงงไปสักหน่อยหนูมากดตรงนี้ก็ได้ เช่นหนูรู้มาปุ๊บว่าหนูเข้ามาเดี๋ยวเช็คชื่อหนูก็ กดเข้ามาที่เช็คชื่อนะคะ นี่เขาก็จะมีบอกไว้นี่คุณครูก็จะบอกว่าเช็คชื่อเรื่องไหนวันไหนเห็นไหมคุณครูบอกเข้ามาเช็คชื่อนี่ ตัวนี้ก็จะสะดวกถ้าใครเข้ามาแล้วสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เรียนก็สามารถกลับมาเช็คชื่อได้ที่ลิงก์ตรงนี้ หรือว่ามาถึงปุ๊บหนูอาจจะอยากศึกษาใบความรู้ก็กด ศึกษาใบความรู้ตรงนี้ได้นะคะ นี่ตามนี้ เนาะ โอเค วันนี้คุณครูก็แนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยหรืออยากจะ ปรึกษาอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ใน inbox ส่วนตัวหรือว่าจะเข้ามาที่ ใต้โพสต์ก็ได้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนักเรียนทุกคนอย่าลืมเช็คชื่อนะคะ คุณครูรอตอบคำถามอยู่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ